สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมTORAนักสะสมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูนี่ครับ เป็นไข่ของ Demon Slayer นะครับ ดาบพิฆาตอสูรนะครับผม นี่นะครับ เป็นของ BIGONE นะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมก็ได้มา2ใบด้วยกันนะครับ ทุกคนนี่ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะครับว่าข้างในนั้นจะแถมอะไรกันบ้างนะครับผม เป็น surprise egg นะครับผมไข่เซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะแถมอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะมีอะไรของดาบพิฆาตอสูรแถมกันบ้างนะครับผมเรามาเริ่มแกะที่ใบแรกกันเลยครับ อันนี้ที่ผมใช้คัตเตอร์ก็เพื่อความสวยงามนะครับผม น้องๆหนูๆนะครับ ที่ใช้ของมีคมก็ระวังกันด้วยนะครับผม นี่นะครับ ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับผม ผมพยายามค่อยๆกรีดนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับผม นี่นะครับ ออกมาแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ ว่าข้างในมีอะไร นี่นะครับ แกะออกมาแล้วครับ ข้างในนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของแถมนะครับ นี่นะครับผม เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ได้สติกเกอร์2ใบนะครับผม สติกเกอร์ดาบพิฆาตอสูรนะครับ เป็นเจ้าหนูหมูป่าอิโนสุเกะนะครับผมทั้ง2ใบนะครับ แล้วก็พวงกุญแจ1พวงนะครับ เป็น เจ้าหนูเซนอิสึนะครับ ทุกคนนี่น่ารักดีนะครับผม เป็นแบบตัวอย่างนี้เลยนะครับผมพวงกุญแจนะครับ แล้วก็จะมีถุงลูกอมรูปหัวใจ1ถุงนะครับผมอยู่ในไข่นะครับ ใบแรกผ่านไปครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นใบที่2ต่อกันเลยนะครับ ทุกคนว่าใบที่2นั้นเราจะได้เป็นของแถมอะไรกันบ้างนะครับผม เพราะว่าไข่แต่ละใบนะครับ ของแถมก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม ถึงได้เรียกว่าไข่เซอร์ไพรส์นั่นเองนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาแกะใบที่2แล้วลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพื่อนๆว่าใบนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวแกะแป๊บหนึ่งครับผม ออกมาแล้วครับ เราจะได้เป็นอะไรกันบ้างเอ่ย เรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับ ก็เป็นถุงลูกอม1ถุงนะครับผมแล้วก็เข็มกลัด1อันนะครับ ใบนี้ เป็นเจ้าหนูทันจิโร่นะครับ เข็มกลัดนะครับ นี่นะครับ แบบตัวอย่างเลยนะครับ เท่มากๆเลยครับ แล้วก็มีสติกเกอร์2แผ่นนะครับ เป็นเจ้าหนูเซนอิสึนะครับผม ใครที่เป็นสาวก Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ต้องไปรีบหาสะสมกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ของแถมก็จะมีสแตมป์นะครับ wristband พวงกุญแจแล้วก็สติกเกอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ผมก็ได้มาแค่2ใบนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ